รถยนต์สูญหายต้องหายทั้งคันใช่ไหม ประกันถึงจะจ่าย เพื่อนๆอาจจะเคยได้ยินข่าวกรณีโดนขโมยไฟท้าย โดนขโมยล้อแม็ก หรือโดนขโมยล้อสแปร์ หรือโดนขโมยอะไรต่างๆก็ตามที่ติดอยู่กับตัวรถ แล้วเสียดายจังเลย ประกันไม่จ่ายทั้งๆที่ทำชั้นหนึ่ง วันนี้มาฟังกันค่ะ ว่าจริงๆแล้วเขาจ่ายกันไหม ในหมวดความคุ้มครองกรณีรถยนต์สูญหายนะคะ ต้องมาเคลียร์กันก่อนว่า ประกันประเภทไหนที่ให้ความคุ้มครองบ้าง นั่นก็คือประกันประเภท หนึ่ง ประเภท สอง และ สองบวก สาม ประเภทนี้เท่านั้นนะคะ ที่ให้ความคุ้มครองในหมวดของรถยนต์สูญหายค่ะ โดยในกรมธรรม์นะคะ จะมีนิยามกำหนดมาไว้แล้วว่า บริษัทประกันนะคะ จะชดใช้สินไหมทดแทนเมื่อรถยนต์ หรือส่วนหนึ่งส่วนใดของรถยนต์ รวมทั้งอุปกรณ์เครื่องตกแต่งหรือสิ่งที่อยู่ติดกับตัวรถ ตามมาตรฐานที่มาจากโรงงานหรือศูนย์จำหน่ายรถ และทั้งนี้นะคะ ให้รวมถึงอุปกรณ์ตกแต่งที่ได้ทำเพิ่มขึ้นมา เช่น เราไปติดสเกิร์ตเพิ่ม หรือเปลี่ยนล้อแม็ก และผู้เอาประกันภัยเนี่ยได้แจ้งให้แก่บริษัทประกันภัยเนี่ยทราบแล้ว โดยนะคะ ความเสียหายนั้นเกิดจากการลักทรัพย์ ชิงทรัพย์ ปล้นทรัพย์ และยักยอกทรัพย์ รวมถึงเกิดความเสียหายจากการเกิดความพยายามที่จะทำความผิดดังที่กล่าวมา แต่ทั้งนี้นะคะ ไม่รวมถึงการสูญหายจากการฉ้อโกง ดังนั้นนะคะ กรณีที่ไม่ว่าจะสูญหายทั้งคัน หรือส่วนหนึ่งส่วนใดที่ถูกขโมย รวมถึงการพยายามทำความผิดดังที่กล่าวมานั้นด้วย ยกตัวอย่างนะคะ เคยมีเคสที่เกิดขึ้นจริง ซึ่งมีการเข้าใจผิดเขาบอกว่าประกันเนี่ยไม่จ่ายกรณีที่มีคนนะคะ พยายามขโมยรถโดยการทุบกระจกรถเข้าไป กำลังจะขโมยแต่ว่าไม่สำเร็จเนื่องจากมีคนมาเห็นซะก่อนนะคะ ในความคุ้มครองตรงนี้ค่ะ กระจกที่ถูกทุบตรงนั้นนะคะ บริษัทประกันจะให้ความคุ้มครองโดยบริษัทประกันเนี่ยจะต้องเปลี่ยนกระจกให้กับผู้เอาประกันด้วยสรุปนะคะ รถยนต์สูญหายนั้นไม่ว่าจะสูญหายทั้งคัน หรือส่วนหนึ่งส่วนใดตรงนี้นะคะ ประกันชั้น หนึ่ง สอง และ สอง บวก ให้ความคุ้มครองค่ะ เพื่อนๆคะ มีหลายครั้งหลายคราที่บางทีเนี่ยเราใช้ความรู้สึกคิดเอาไปเอง หรือเราบังเอิญไปฟังคนที่เขาบอกว่ามันเคลมไม่ได้ โดยที่คนนั้นเนี่ยเขาก็อาจจะไม่ได้รู้จริงนะคะ ทำให้เราคิดว่าเฮ้ยเคลมไม่ได้ เราก็เลยไม่เคลม ดังนั้นนะคะ เวลาที่เพื่อนๆซื้อประกัน หรือ ต้องการคำปรึกษาตรงนี้เนี่ยแนะนำให้ปรึกษากับตัวแทนหรือนายหน้ามืออาชีพ เพราะพวกเราเรียนพวกเราสอบ พวกเรามีใบอนุญาต ดังนั้นข้อมูลความรู้ทั้งหมดที่เรามีเนี่ยเราสามารถที่จะแนะนำความรู้ที่ถูกต้องให้กับเพื่อนๆได้ อย่าให้ความคิดผิดๆแบบนี้เนี่ยทำให้เราเนี่ยรู้สึกกับประกันแบบผิดๆด้วยนะคะ ด้วยความห่วงใย ครูเอ๋วัชราวลี ทีมงานอาจารย์แดงค่ะ